สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับ วันนี้มีข่าวหลายพื้นที่วันที่ แปด เดือนกันยายน ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เราไปดูสถานการณ์ในพื้นที่เขตเมืองเมียงหรือถนนประโคกูนะครับ มีสำนักงานใหญ่กองกำลังทหารเมียงลาย พร้อมกับตำรวจอีกหลายสิบนายประจำการไว้อยู่ในพื้นที่ ชอบลักลอบขนอาวุธอาหารการกินเข้ามาเก็บไว้ที่สำนักงาน ติดกับถนนเขตเมืองประโคกูทางไปเมืองเมียงนะครับ แล้วกลุ่มเยาวชนกลุ่มเรียบท้องถิ่น รู้ข่าวว่ากองกำลังทหารมินองลายขนอาวุธอาหารการกินเข้ามาเก็บไว้ในสำนักงานแห่งนี้ น้องๆเยาวชนวางแผนกันบุกเข้าโจมตีในช่วงเวลา แปดโมงกว่าๆของเมื่อวานนี้ ทำให้ตำรวจที่เฝ้าด่านหน้าเสียชีวิตทันทีสองนายนะครับ หลังจากนั้นเสียงปืนดังขึ้นกระหน่ำกองกำลังทหารมินองลายที่ประจำการอยู่ในพื้นที่ก็ใช้ปืนเล็กปืนน้อยยิงตอบโต้ใส่กลุ่มเยาวชนนะครับ ทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณหนึ่งชั่วโมง แต่ยังไม่ทราบแน่ชัดว่ากองกำลังทหารมินองลายเสียชีวิตไปกี่นาย แต่กลุ่มเยาวชนกลุ่ม P D F ท้องถิ่นหลังจากบุกเข้าโจมตีแล้วถอนกองกำลังออกมาจากพื้นที่นะครับ เนื่องจากทหารมินองลายเรียกกำลังเสริมเข้ามาในพื้นที่ทันที หลังจากนั้นยิงปืนใหญ่ข่มขู่กลุ่มเยาวชนอยู่ในพื้นที่นะครับ ตั้งด่านตรวจค้น ไม่ยอมให้พี่น้องประชาชนขับรถไปมาถนนเขตเมืองปะโคกูนะครับ กองกำลังทหารมินองลายเข้ามาในพื้นที่ใช้โดรนสอดส่องดูกลุ่มเยาวชนอยู่ตามท้องถนนเขตเมืองปะโคกูนะครับ ตามล่ากลุ่มเยาวชนที่บุกเข้าโจมตี น้องๆเยาวชนหลังจากบุกเข้าโจมตีแล้วถอนกองกำลังออกมาจากพื้นที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ น้องๆเยาวชนตอนแรกว่าจะบุกเข้าโจมตีหรือจะเข้าไปยึดอาวุธปืนอาหารการกินพวกไม่นองลายที่อยู่ในสำนักงานใหญ่แห่งนี้ แต่ทหารไม่นองลายพร้อมกับตำรวจอีกหลายสิบนายยิงปืนเล็กปืนน้อยข่มขู่กลุ่มเยาวชนอยู่ในพื้นที่ไม่ยอมหลบหนีออกไปสำนักงานแห่งนี้นะครับ แล้วเสริมกำลังเข้ามาอีกจำนวนมากกลุ่มเยาวชนก็เลยต้องถอนกองกำลังออกมาจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนที่ขับรถไปมานะครับ น้องๆเยาวชนก็เลยถอนกองกำลังออกมาจากพื้นที่นะครับ ตอนนี้กองกำลังทหารไม่นองลายมาเฝ้าอยู่ในสำนักงานแห่งนี้จำนวนมากหลายร้อยกว่านาย ปิดเส้นทางเขตเมืองปะโคกูไม่ยอมให้พี่น้องประชาชนขับรถไปมานะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่ทางรัฐฉานภาคเหนือในเขตเมืองน้ำคำนะครับ เมื่อวานนี้กองกำลังทหารมินอ่องลายใช้เครื่องบินเข้าไปโจมตีอย่างหนักใกล้กับตลาดในเขตเมืองน้ำคำ ในช่วงเวลาตีสามกว่าๆนะครับทำให้พี่น้องประชาชนได้รับบาดเจ็บล้มตายกันเกิดขึ้นจำนวนมากไม่ต่ำกว่าสิบคนนะครับเด็กเด็กแดงคนเฒ่าคนแก่เสียชีวิตกันเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากกองกำลังทหารมินอ่องลายอยู่ดีๆก็ใช้เครื่องบินเข้ามาโจมตีในช่วงเวลาตีสามกว่าๆนะครับทหารมินอ่องลายอาจจะไม่พอใจทหาร ที เอ็น เอ หรือทหารตาอังที่บุกเข้าโจมตีฐานทัพพวกมินอ่องลายที่อยู่ทางตะวันออกของเมืองหนองเขียวนะครับทำให้พวกมินอ่องลายได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตกันเกิดขึ้นจำนวนมากในเขตเมืองหนองเขียวนะครับกองกำลังทหารมินอ่องลายก็เลยใช้เครื่องบินเข้ามาโจมตีใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตเมืองน้ำคำนะครับทหารมินอ่องลายไม่ได้ไปโจมตีใส่ค่ายหรือฐานทหาร ที เอ็น เอ ที่ประจำการอยู่ตามเนินดอยต่างๆ กองกำลังทหารมินอ่องลายก็รู้อยู่ว่าค่ายหรือทหาร ที เอ็น แอล เอ อยู่ตรงไหนบ้างไม่ใช้เครื่องบินเข้าไปโจมตีแล้วมาโจมตีใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนทำให้ได้รับความเสียหายเกิดขึ้นพี่น้องชาวบ้านไม่ได้มีอาวุธปืนสู้รบกับพวกมินอ่องลายมีแต่ทหาร เอ หรือทหาร เอ็ม เอ็น ดี เอ ที่อยู่ในพื้นที่เข้ายึดเมืองต่างๆแต่กองกำลังทหารมินอ่องลายไม่รู้คิดอะไรอยู่นะครับไม่ยอมไปโจมตีใส่ค่ายหรือทหาร ที เอ็น เอ ที่อยู่ในพื้นที่แล้วเข้ามาโจมตีใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนในช่วงเวลาตีสามกว่าๆพี่น้องชาวบ้านกำลังนอนหลับกันอยู่นะครับทหารมินอ่องลายที่พี่น้องชาวบ้านไม่ชอบอยู่ตอนนี้ไม่ยอมไปสู้รบกับกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆแล้วชอบโจมตีใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนอยู่บ่อยครั้งตอนนี้พี่น้องประชาชนที่มีหมู่บ้านเล็กหมู่บ้านน้อยเรียกร้องให้กลุ่มเยาวชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่นมาเฝ้าตามเส้นทางตามหมู่บ้านต่างๆเพื่อป้องกันกองกำลังทหารมินอ่องลายจะเข้ามาทำร้ายพี่น้องประชาชนนะครับ หลายพื้นที่หลายจังหวัดตอนนี้กองกำลังทหารมินอ่องลายเริ่มจะใช้เครื่องบินเข้าโจมตีอย่างหนักนะครับทำให้พี่น้องประชาชนบาดเจ็บล้มตายกันเกิดขึ้นเกือบทุกวัน ตอนนี้ทางรัฐฉานภาคเหนือกองกำลังทหารมินอ่องลายเสียไปหลายเมืองด้วยกันทางภาคพื้นดินทหารมินอ่องลายไม่กล้าอยู่ในพื้นที่ก็เลยใช้เครื่องบินเข้าโจมตีเกือบทุกวันนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่รัฐยะไข่นะครับนี่ก็ยังมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนักหลายวันที่ผ่านมา ในเขตเมืองทาลูนะครับ ทหาร เอ หรือทหารอารากันบุกเข้าโจมตีอย่างหนัก แล้วเข้ายึดท่าเรือทหารมินอ่องลายที่ประจำการไว้อยู่ในเขตเมืองทาลูนะครับ ฐานนี้เป็นฐานที่ใหญ่ มีเรือติดกระสุนมีเครื่องบินอยู่ในพื้นที่แล้วทหารเอหรือทหารอารักันบุกเข้าโจมตีอย่างหนักทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณแปดชั่วโมงทำให้กองกำลังทหารมินอ่องลายบาดเจ็บล้มตายกันเกิดขึ้นจำนวนมากนะครับแล้วทหารเอวางแผนกันบุกเข้ายึดสถานีหรือราชการอะไรต่างๆที่อยู่ในเมืองทาลูนะครับ หลังจากเข้ายึดท่าเรือฐานใหญ่พวกมินอ่องลายที่ประจำการไว้อยู่ในพื้นที่แล้วจับพวกมินอ่องลายได้ประมาณสี่ร้อยกว่านายที่เป็นทหารนะครับลูกเมียอีกจำนวนมาก ส่วนที่เสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสองร้อยนายที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นนะครับ แค่วันเดียวกองกำลังทหารมินอ่องลายเสียเมืองให้กับฐานเอหรือฐานอารักันที่อยู่ในรัฐยะไข่นะครับตอนนี้หลายพื้นที่หลายรัฐกองกำลังทหารมินอ่องลายเริ่มจะสูญเสียอย่างหนักนะครับทางเฮลิคอปเตอร์หรือรถถังอะไรต่างๆตอนนี้ทหารชาติพันธุ์ไปยึดได้อีกจำนวนมาก ในพื้นที่รัฐกะชินทหาร เค ไอ เอ ก็มีปืนแมนแพ็กยิงเฮลิคอปเตอร์กองกำลังทหารมินอ่องลายตกอยู่บ่อยครั้งที่เข้ามาในพื้นที่นะครับ เมื่อวานนี้ทหาร KNLA เผยแพร่ภาพวิดีโอลงในโลกโซเชียลให้พี่น้องประชาชนรู้ว่า ทหาร เค ไอ เอ หรือทหารกะชินก็มีปืนแมนแพ็กไว้ยิงเฮลิคอปเตอร์กับเครื่องบินขับไล่พวกมินอ่องลายที่ชอบเข้ามาโจมตีใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนอยู่บ่อยครั้งสามเดือนที่ผ่านมาเฮลิคอปเตอร์กองกำลังทหารมินอ่องลายตกไม่ต่ำกว่าเจ็ดลำที่อยู่ในพื้นที่รัฐกะชินนะครับ แต่เมื่อวานนี้ทหารกะชินโชว์ภาพวิดีโอว่าใช้ปืนแมงแพ็กยิงเฮลิคอปเตอร์กองกำลังทหารมินอ่องลายตกในพื้นที่รัฐกะชินนะครับตอนนี้ปืนแมนแพ็กมีในมือทหารกะชินกองกำลังทหารมินอ่องลายอาจจะร้อนๆหนาวๆอยู่ที่ชอบใช้เครื่องบินเข้าโจมตีใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนอยู่บ่อยครั้งในพื้นที่รัฐกะชินนะครับพี่น้องยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ